จุกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ เติมลมจะไปไหนนี่ คนมันบ่ ไหนว่าเครื่องเป็นอะไรนะครับ
นั่นมัน น้ำอะไรมันออกบ่น่ะ
อ๋อ นี่เหรอ ที่ ให้มาดูเมื่อกี้นะครับ พอดีน้องเขามาเติมลมนะครับ ก็สงสัยนะครับว่า นี่เห็นอะไรซึมเปื้อนออกไหมครับนี่ น้ำมันเครื่องซึมออกตรง ที่ยกวาล์วนะครับนี่ อ้าวก็ให้สาเหตุ อยู่สองสาเหตุนะครับ หนึ่ง ก็ ลิ้นระบายไอนะครับ ให้ไปดูที่ลิ้นระบายไอนะครับ ถ้า ลิ้นระบายไอไม่ตันนะครับ ก็ สองก็คือโอลิงตัวนี้สึกนะครับ หรือแกนที่เรายกวาล์วนี้มันสึกนะครับ ก็สามารถ รั่วออกแบบ ในภาพนี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงข้อเหวี่ยงนะครับ มี ที่ดันออกไหมครับ นั่น ซึมเปื้อนจริงๆด้วยนะครับ ตรงข้อเหวี่ยงก็ออกนะครับ นี่ มัน รถนี้เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเนาะ ส่วนมากก็ <coughs> อันนี้เป็นยันมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า น้องก็มีแต่จอดนะครับ สายจอดนะครับนี่
จอดจนพัง
ก็ดูหรือยังครับนี่ สาย ไอ้ลิ้นระบายไอนะครับ ว่ามัน เติมลมเสร็จแล้วยังครับเอาเดี๋ยวติดเครื่องดูก่อนนะครับ ติดเครื่องดูก่อนนะครับ ว่า ลิ้นระบายไอมันตันหรือเปล่านะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเราติดเครื่องดูปุ๊บ สังเกตดูตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามันมีอากาศดันออกปกติก็คือไม่ตันนะครับ ถ้าเราติดเครื่อง แล้วไม่มีอากาศดันออกตรงท่อหายใจนี่ก็แสดงว่าตันนะครับ ตันเนื่องจากสาเหตุอะไรนะครับ ไม่ใช่แค่ฝุ่นนะครับ ก็คือมันจะมีแมลงอะไรไม่แน่ใจนะครับ มันจะ เข้าไปอุดอยู่ในรูนี่นะครับ เอาเดี๋ยวติดเครื่องก่อนนะครับ ไหนดูหน่อย อ๋อ น่าจะตันนะครับนี่ ไม่มีอะไรรู้สึกเลยนะครับ ว่ามีแรงดันหรือมีอากาศเลยนะครับนี่
สายสายนี่
ใช่ครับ น่าจะมี แมลงอะไรสักอย่างที่เข้าไปอุดนะครับ ไปทำรังอยู่ในรูนี่นะครับ
ยำแน่นะ เยอะเลย
ใช่ครับมันจะหยดมากเลยนะ เอาดึงดึงที่วัดดูสิครับจะให้ดูนะครับ น่านใช่เลยครับตันแน่ๆเลยครับอาการนี้ ตรงไหนที่มีซีลนะครับมันจะ
ดัน
มันจะดันออกทุกจุดเลยนะครับนี่ เอามาให้ดูนะครับนี่เพื่อ สงสัยแต่ว่าซีลรั่วซีลรั่วนะครับเราก็ต้องดูนะครับนี่นะครับ เลื่อนระบายไอตันนะครับเดี๋ยวเราจะชักออกเลยนะ ดึงออกเลยนะครับเตี้ยงเลี้ยงนะ แล้วก็เราจะไปติดเครื่องดูนะครับว่ามันจะปกติไหมนะครับ เอาเป่าดูสิ นั่นตันนะครับดูจากปากก็รู้นะครับ <laughs> โอ้ขับขับถึงหกล้อแมคโครนะครับปล่อยให้ รถ ท่อ ระบายไอตันนะครับมัน อาการแบบนี้นะครับ สังเกตได้ไม่ยากนะครับถ้า ใครที่ใช้รถทุกวันนะครับ เราจะรู้เลยนะครับ แค่แค่มาเติมลมนะครับนี่ก็ดูดูให้นะครับก็เห็น ว่ามันมันรั่วผิดปกตินะครับ เอาเดี๋ยวจะติดติดเครื่องฟังอีกรอบนะครับนี่ เอาแทงดูสิครับ หลอกกันหรือเปล่า ไหม ยัดไม่เข้าบ่ ไหนลงแล้วบ่
ตัด
เอาแย่มาเลย
เย่
ได้ยัง ไหน เป่าดู
โลก
เออ ไม่น่ามองข้ามเลยนะครับ ขับมากี่วันแล้วนี่หรือนานแล้ว
บอส
บอลทุกวันโอ้บอลทุกวัน
อืม ขับทุกวันแต่ไม่
<laughs> ขับทุกวันแต่ไม่ได้สังเกตนะครับว่า แค่สงสัยว่ามันจะรั่วตรงนี้นะครับแล้วก็ซีลข้อนะครับ ลองลองแย่นะครับถ้ามันตันก็หาอะไรแย่นะครับ ใช้ลมเป่า เอาค่อยไปแย่ใส่ทีหลังก็ได้นะครับเอาติดเครื่องก่อนก็ได้เดี๋ยวไปแกะ ออกแล้วค่อยแย่นะครับใช่มันจะแย่ยากหน่อย
อันนี้เนาะ
เอาติดเครื่องดูนะครับ เอา ไม่มีแรงดันแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเร่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ดับไว้นะครับ แล้วก็มาชักดูตรงปลายวัดแรงดันน้ำมันเครื่องเอ้ย ก้านน้ำมันเครื่องครับ ไม่ดันแล้วนะหายแล้วนะครับ
อ่า
เกือบจะได้กินแล้วนะครับ
จบ ก็จะได้เปลี่ยน
เอาเอามาฝากเล็กๆนะครับ เล็กๆแต่ยิ่งใหญ่นะครับ
จะไปทางก่อนนะ
ครับผม นั่นไม่น่าเลยนะครับดูกันดีๆนะครับ
ขับรถจนหัวงอกเลย
ไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย